สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติพวกเรานะครับมาทำข่าวการแถลงข่าวของกลุ่ม Re-Solution ในวันนี้ ทุกท่านครับผมอยากจะชี้ให้เห็นถึงกระบวนการขั้นตอนการพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา สิบเอ็ด ธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐ มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายข้อเสนอของกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ก็ไม่ได้ออกผล อะไรเป็นรูปธรรมไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญเกิดขึ้น ความพยายามครั้งต่อมาครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกันทั้งหมด เจ็ด ฉบับ หนึ่ง ฉบับเป็นของรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน ห้า ฉบับและเป็นร่างของประชาชนร่างของไอลออีกหนึ่งฉบับ ทุกท่านครับ การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้เกิดจากความพยายามของประชาชนที่ร่วมกัน กดดันอยู่ภายนอกรัฐสภา จึงทำให้ ภายในรัฐสภาต้องพูดถึงต้องหยิบยกเรื่องนี้เข้าไปพิจารณากัน สิบแปด พฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีมติรับหลักการในวาระแรกให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับ เวลาล่วงเลยมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาส่วนหนึ่งได้ร่วมกัน ยื่นเรื่องเข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสอบถามถึงอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภา ว่าสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งฉบับได้หรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ให้คำตอบออกมาครับว่าได้ทำได้แต่ต้องมีประชามติก่อน ทุกท่านครับ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ รัฐสภามีการลงมติในวาระสามซึ่งก็เป็นการตัดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับตกหมดทุกร่างครับ จากความพยายามที่เริ่มตั้งแต่กันยายนปี หกสาม จนถึงมีนาคมปี หกสี่ ใช้เวลาทั้งสิ้น หก เดือน ใช้เวลาทั้งสิ้น หก เดือน หลังจากนั้นในเดือนเมษายนครับรัฐสภามีการพิจารณาร่างพรบประชามติ ซึ่ง พิจารณายังไม่เสร็จทั้งฉบับนะครับใน การพิจารณานะครับก็มีการปิดประชุม ไม่ใช่ปิดประชุมวันต่อวันแต่เป็นการปิดประชุม ทั้งรัฐสภาเลยทำให้เรื่องล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ร่างพรบประชามติก็ยังค้างอยู่ในที่ประชุมครับ ทุกท่านครับ มาถึงวันนี้เดือนมิถุนายนมีการเสนอให้มีการแก้ไขรายมาตราโดยข้ามการพิจารณาพรบประชามติไป ทั้งทั้งที่ถ้ามีความตั้งใจจริงอยากจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับจริงๆศาลรัฐธรรมนูญว่ามาอย่างนั้นสิ่งที่ต้องเร่งทำก็คือพิจารณาร่างพรบประชามติให้จบหลังจากนั้นก็จัดทำประชามติสอบถามความคิดเห็นของประชาชนเสียนั่นจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็จะนำมาสู่การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ ผู้มีอำนาจไม่ได้เลือกทิศทางนั้นผู้มีอำนาจเลือกทิศทางที่จะเสนอแก้รายมาตราเข้ามาและ ประเด็นที่สำคัญมากที่สุดในการพยายามครั้งนี้ก็คือการแก้รายมาตราที่ว่าด้วยระบบการเลือกตั้งครับ นี่คือการสืบทอดอำนาจครั้งที่สอง นี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจต่ออำนาจของระบอบที่มาจากการยึดอำนาจของประชาชนของระบอบที่มาจากการทำรัฐประหารครับทุกท่านครับทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น ผมอยากจะพาทุกท่านย้อนหลังกลับไปดูสถิติในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมีนาคมการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดครับ พรรคที่พูดชัดเจนว่าจะสนับสนุนคุณประยุทธ์พรรคที่พูดชัดเจน ว่าจะสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ รวมกันสามพรรค มีคะแนน ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด พรรคผมพูดใหม่นะครับพรรคที่ยืนยันชัดเจนว่า จะสนับสนุนคุณประยุทธ์เป็นนายกว่าจะสืบว่าจะสนับสนุนการสืบทอดอำนาจมีคะแนนรวมกันเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์ขณะที่พรรคที่พูดชัดเจนเช่นกันว่าไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจไม่สนับสนุน การที่ประยุทธ์คุณประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกซึ่งผมรวมพรรค ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเข้าไปด้วยซึ่งวันนั้นแสดงจุดยืนชัดเจน พรรคต่างๆเหล่านี้รวมกันมีคะแนนถึง หกสิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพรรคที่ยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนคุณประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี จากวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้ครับผ่านมาแล้วจนถึงวันนี้นะครับผ่านมาแล้วสองปีสามเดือน เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองปีครับเหลือเวลาอีกหนึ่งปีเก้าเดือนเท่านั้นเอง จะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไป ดังนั้นเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าระบอบประยุทธ์จะยังคงอยู่จึงต้องมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญรายมาตรา โดยมุ่งเน้นที่เรื่องระบบการเลือกตั้ง นี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจรอบที่สอง ผมอยากจะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักความยุติธรรม ที่รักความเสมอภาค ที่รักสิทธิเสรีภาพ ที่รักประชาธิปไตยทุกคน ช่วยสนับสนุนพวกเรากลุ่ม Re-Solution ครับ ประวัติศาสตร์ในทุกสังคม สอนพวกเราว่า สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค ไม่เคยได้มาจากความเมตตาของชนชั้นนำ ประวัติศาสตร์ในทุกสังคมสอนเราว่าประชาธิปไตยไม่เคยได้มาจากการร้องขอ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้มา จากการเรียกร้องจากการยืนหยัดต่อสู้ของประชาชน อย่างมั่นคงและยาวนาน ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ หนึ่งเสียงของท่านช่วยพวกเราได้หนึ่งเสียงของท่านจะผลักดันร่างรัฐธรรมนูญของ Re-Solution โละศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ เลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูป ล้างมรดกรัฐประหาร ล้มวุฒิสภา นี่คือ ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญรายมาตรา ที่มุ่งขจัดต้นตอของปัญหาในการสืบทอดอำนาจ ผมอยากจะขอหนึ่งเสียงจากทุกท่าน ร่วมลงชื่อไปกับพวกเรา หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายหนึ่งเสียงของท่านเป็นพลังสนับสนุน วาระที่สำคัญวาระที่จำเป็นของสังคมไทยได้ ขอพลังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ร่วมลงชื่อ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Re-Solution ในครั้งนี้ ร่วมกันกดดันส่งเสียงของพวกเราส่งเสียงของประชาชนดังๆ ว่าเราต้องการเห็นประชาธิปไตย ว่าเราไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์อีกแล้วครับ ขอบคุณครับ